สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนกันในวันนี้นะคะ ข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าเราชุดนี้เอ่อต้องบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเหมือนเรากำลังนั่งอยู่ใจกลางพายุการเมืองไทย ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่แบบกำลังจะประทุขึ้นทุกขณะเลย มันเป็นภาพของประเทศไทยที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญมากๆค่ะ ระหว่างสองสนามเลือกตั้งที่เดิมพันสูงมากค่ะ สนามแรกคือสนามท้องถิ่นที่เพิ่งมีเรื่องราวน่าสนใจเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย แล้วก็อีกสนามคือสนามใหญ่ระดับชาติ ที่กำลังจะตัดสินอนาคตของประเทศในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้ว
ใช่เลยครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าจับตาแบบแบบห้ามกระพริบตาเลย เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยครับ ผลในสนามเล็กเนี่ยอาจจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงสนามใหญ่ และที่สำคัญคือการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่การเลือกคนเข้ามาทำงาน แต่มันเกี่ยวพันไปถึงคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือเราจะเปลี่ยนกติกาของประเทศกันเลยหรือเปล่าด้วยซ้ำ
โอ้โห แค่เปิดมาก็น่าสนใจแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากเรื่องที่เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆก่อน แต่ส่วนตัวคิดว่ามันซ่อนนัยยะที่น่าสนใจเอาไว้เยอะมาก นั่นก็คือการเลือกตั้งอบตที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้ค่ะ ในข้อมูลที่เราได้มามีกรณีศึกษาหนึ่งที่โดดเด่นออกมาเลย คือเรื่องของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณหญิงลีศรีจุมพล ที่ลงสมัครนายกอบตในบ้านเกิดที่บุรีรัมย์
ครับ เป็นเคสที่คนพูดถึงกันเยอะมากเลยครับ
ที่มันน่าตื่นเต้นก็คือผลคะแนนเบื้องต้นที่ออกมา ปรากฏว่าเธอแพ้คู่แข่งไปแบบที่เรียกว่าหืดขึ้นคอเลยค่ะ แค่ สิบสี่ คะแนนเท่านั้น
โห สิบสี่ คะแนน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นประเด็นร้อนว่าอาจจะมีการขอนับคะแนนใหม่ด้วยซ้ำ ซึ่งตอนแรกหลายคนอาจจะมองว่าเอ่อชื่อเสียงระดับประเทศขนาดนี้ก็น่าจะนอนมาสบายๆในสนามท้องถิ่น
ครับ
แต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้น
ประเด็นนี้ถ้าเรามองลึกลงไปนะครับ มันมันไม่ใช่แค่เรื่องดาราแพ้เลือกตั้งนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง สิ่งที่น่าสนใจคือผลคะแนนที่มันเบียดกันขนาดเนี้ยมันบอกเราว่าการแข่งขันในระดับฐานรากมันมันดุเดือดกว่าที่เราคิดไว้มาก และมันยังชี้ให้เห็นเทรนด์ที่สำคัญด้วยว่า ความดังไม่เท่ากับคะแนนเสียงเสมอไป
อ๋อ
โดยเฉพาะในสนามการเมืองท้องถิ่นที่ความสัมพันธ์และความใกล้ชิดกับคนในพื้นที่มีความหมายอย่างยิ่งเลยครับ
หมายความว่าต่อให้เป็นซูเปอร์สตาร์ที่คนรู้จักทั้งประเทศ ก็อาจจะไม่สามารถเอาชนะคนที่เขาทำงานคลุกคลีอยู่ในพื้นที่มาตลอดได้ง่ายๆหรอคะ
ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเนี่ยเขามีความซับซ้อนในการตัดสินใจมากขึ้น เขาอาจจะมองว่าใครคือคนที่พึ่งพาได้จริง ในยามเดือดร้อน ใครคือคนที่เข้าใจปัญหาของหมู่บ้านอย่างแท้จริง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ชื่อเสียงระดับชาติอาจจะให้ไม่ได้
อืม
การที่คะแนนออกมาสูสีขนาดเนี้ยมันเหมือนเป็นหนังตัวอย่างชั้นดีเลยครับ ที่บอกใบ้เราว่าขนาดสนามเล็กยังพลิกล็อก แล้วก็คาดเดายากขนาดนี้ แล้วสนามใหญ่ระดับชาติที่กำลังจะมาถึงละ จะดุเดือดแล้วก็เต็มไปด้วยจุดเปลี่ยนขนาดไหน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ หนังตัวอย่างของจริง แล้วถ้าพูดถึงหนังเรื่องหลัก ตอนนี้บทวิจารณ์ยกแรกก็ออกมาแล้ว ในรูปแบบของโพลล่าสุดจากนิดาโพลสำหรับการเลือกตั้งสสทั่วไปในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งผลที่ออกมานี่ ดิฉันว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพล็อตเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย
ใช่ครับ ผลสำรวจครั้งนี้มีประเด็นที่ต้องขบคิดตามเยอะมากทีเดียว
สิ่งแรกที่กระโดดออกมาจากหน้าข้อมูลเลยคือ ตำแหน่งแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งค่ะ กลายเป็นคุณเท่งณัฐพงษ์จากพรรคประชาชน ที่คะแนนนิยมพุ่งขึ้นมานำแบบชัดเจน ตามมาด้วยอันดับสองคือคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทย แต่จุดที่คิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเกมของจริง คือสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทย ที่คะแนนนิยมหล่นมาเป็นอันดับสาม
ซึ่งจุดนี้แหละครับ คือตัวแปรสำคัญที่สุดของการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าเลย
มันเปลี่ยนสถานะของพรรคเพื่อไทยไปโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแบบนอนมา ตอนนี้กลายเป็นอยู่ในสถานะที่เรียกว่าพรรคตัวแปรหรือ Kingmaker แทน
ถูกต้องครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งขึ้นนะฮะ ประเด็นแรกเรื่องคะแนนนำของพรรคประชาธิปไตย มันน่าทึ่งตรงที่ว่า นี่คือพรรคที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์จากพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบไป
ค่ะ
การที่ฐานเสียงยังคงเหนียวแน่น และส่งต่อมาได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ มันบอกเราว่ากระแสความต้องการความเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่นทางการเมืองอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างทางความคิดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มใหญ่ในสังคมไปแล้ว คือมันไม่ใช่ความภักดีต่อตัวพรรคนะครับ แต่เป็นความภักดีต่ออุดมการณ์ในการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ซึ่งน่ากลัวกว่ามากสำหรับกลุ่มอำนาจเดิม
เหมือนกับว่าต่อให้ยุบภาชนะไปกี่ใบ ของที่อยู่ในนั้นก็ยังอยู่ครบ แล้วก็พร้อมจะไหลไปอยู่ในภาชนะใบใหม่ได้เสมอ แล้วในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่กลายเป็นพรรคตัวแปรล่ะคะ มันมีความหมายในทางปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ลองนึกภาพตามมาครับว่าการเมืองเหมือนการสร้างหนังเรื่องหนึ่ง พรรคเพื่อไทยจากเดิมที่เคยถูกวางตัวเป็นพระเอก
ค่ะ
ตอนนี้บทบาทเปลี่ยนไปกลายเป็นผู้กำกับแทน พวกเขามีอำนาจที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกใครมารับบทนำในรัฐบาลชุดต่อไป
อ๋อ
จะเลือกจับมือกับขั้วเดิม หรือจะเลือกจับมือกับขั้วใหม่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นตำแหน่งที่เสี่ยงมาก
เสี่ยงยังไงคะ
ก็เพราะถ้าหนังที่กำกับออกมาแล้วคนดูไม่ชอบ ไม่ประสบความสำเร็จ คนแรกที่จะโดนวิจารณ์หนักที่สุดก็คือผู้กำกับนั่นแหละครับ
จริงด้วยค่ะ
มันคือตำแหน่งที่มีอำนาจต่อรองสูงสุด แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักอึ้งที่สุดเช่นกัน สมการการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เลยซับซ้อนแบบสุดๆ และผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะออกมาในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดเดาได้เลย
โห ฟังดูแล้วเกมหลังเลือกตั้งนี่น่าจะซับซ้อนแล้วก็เชื่อดเฉือนกันน่าดูเลยนะคะ แต่ความพิเศษของการเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์เนี้ยมันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะมันมีเดิมพันที่ใหญ่กว่าการเลือกสสหรือการตั้งรัฐบาลซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วย
ประเด็นนี้อาจจะเป็นเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้ครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะในวันเดียวกันนั้น นอกจากการเลือกตั้งสสแล้ว จะมีการทำประชามติถามประชาชนไปพร้อมกันด้วย ซึ่งคำถามในบัตรอีกใบที่จะชี้ขาดอนาคตประเทศก็คือ ท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ต้องขีดเส้นใต้คำว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไว้เลยครับ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด การเลือกตั้งสสคือการเลือกคนเข้าไปเล่นตามกติกาที่มีอยู่
ค่ะ
แต่ประชามติครั้งนี้คือการถามประชาชนทั้งประเทศว่า เราจะรื้อกติกาทั้งหมดแล้วเขียนขึ้นมาใหม่เลยหรือไม่ ซึ่งผลของมันจะส่งผลกระทบในระยะยาวที่ลึกซึ้งกว่าผลการเลือกตั้งสสด้วยซ้ำ
อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ ว่าทำไมมันถึงส่งผลกระทบได้มากกว่าการเลือกรัฐบาลนะคะ
เพราะรัฐบาลอยู่ สี่ ปี แต่รัฐธรรมนูญอาจจะอยู่กับเราไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีหรือมากกว่านั้นครับ
อืม
ถ้าผลประชามติผ่าน นั่นหมายถึงการเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นที่มาและอำนาจของสว รูปแบบขององค์กรอิสระ ระบบการเลือกตั้ง หรือแม้แต่ที่มาของนายกรัฐมนตรี มันคือการตัดสินใจว่าจะสร้างพิมพ์เขียวของประเทศขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางการเมืองและสังคมไทยไปอีกหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้แค่กำลังเลือกว่า ใครจะมาขับรถคันเดิม แต่เรากำลังตัดสินใจด้วยว่าจะทุบรถคันนี้ทิ้ง แล้วออกแบบรถคันใหม่กันเลยหรือเปล่า ซึ่งมันพาไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก สมมุติว่าผลออกมาว่าคนส่วนใหญ่เลือกพรรคอนุรักษ์นิยมเป็นรัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันก็โหวตให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมด สถานการณ์แบบนี้มันจะแปลว่าอะไรคะ
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และมันสะท้อนความซับซ้อนของการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ดีที่สุด มันอาจหมายถึงว่าประชาชนยังคงไว้วางใจคนหน้าเดิมในการบริหารจัดการปัญหาปากท้องระยะสั้น
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ไม่ไว้วางใจในโครงสร้างกติกาเดิมอีกต่อไป และต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว มันจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายรัฐบาลชุดใหม่มากว่า จะตอบสนองต่อเจตจำนงที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองของประชาชนนี้ได้อย่างไร
ยิ่งคุยยิ่งซับซ้อนค่ะ แต่ยังไม่หมด ในขณะที่การต่อสู้เรื่องอุดมการณ์ใหม่ๆกำลังเข้มข้น ในข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างอำนาจแบบเก่าเองก็กำลังสั่นคลอนอย่างหนักจากภายในด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะปรากฏการณ์ศึกน้าหลาน และการแตกหักของบ้านใหญ่ในหลายพื้นที่
ใช่ครับ นี่คืออีกสมรภูมิหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้อนกันอยู่ และมันกำลังกัดเซาะรากฐานของการเมืองแบบดั้งเดิมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
การที่คนในตระกูลการเมืองเดียวกันที่เคยผูกขาดพื้นที่นั้นๆมานาน กลับต้องมาลงแข่งสู้กันเอง มันบอกอะไรเราบ้างคะ นึกภาพงานรวมญาติช่วงตรุษจีนของบ้านพวกนี้ไม่ออกเลยจริงๆ คงจะน่าอึดอัดพิลึก
บรรยากาศคงจะตึงเครียดน่าดูครับ แต่ในทางการเมืองสิ่งที่น่าสนใจคือ มันชี้ให้เห็นรอยร้าวของระบบอุปถัมภ์ที่เคยแข็งแกร่ง มันบอกเราว่า ความภักดีทางการเมืองในปัจจุบันมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องสายเลือดหรือนามสกุลไปแล้ว
อืม
อุดมการณ์ทางการเมือง หรือแม้แต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าสามารถเข้ามามีอิทธิพลเหนือความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ และผลข้างเคียงของมันก็คือ
คืออะไรคะ
คือมันทำให้การเมืองในพื้นที่นั้นๆ คาดเดายากขึ้นหลายเท่าตัวครับ เมื่อฐานเสียงที่เคยเป็นปึกแผ่นของบ้านใหญ่ ถูกแบ่งออกเป็นสองหรือสามส่วน มันก็เหมือนกับการเปิดประตูให้ผู้เล่นหน้าใหม่ หรือพรรคการเมืองอื่นๆ สามารถสอดแทรกเข้ามาแย่งชิงพื้นที่ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
มันกำลังทำลายระบบผูกขาดทางการเมืองในหลายจังหวัด และอาจจะทำให้เราได้เห็นสสหน้าใหม่ๆที่มาจากพรรคที่ไม่เคยมีที่นั่งในจังหวัดนั้นมาก่อนเลยก็เป็นได้ครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ เหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปพร้อม ๆ กันหมดเลย สรุปภาพรวมทั้งหมดอีกทีนะคะ สถานการณ์ตอนนี้คือเราเห็นผลเลือกตั้งท้องถิ่นที่สูสีจนน่าตกใจ ซึ่งชี้ว่าชื่อเสียงอย่างเดียวอาจไม่พอแล้ว เราเห็นผลโพลเลือกตั้งใหญ่ที่บอกว่ากระแสความต้องการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างยังคงแรงมาก เรากำลังจะมีการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์เรื่องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และในขณะเดียวกันกลุ่มอำนาจเก่าอย่างบ้านใหญ่ก็กำลังแตกหักสู้กันเอง
ถูกต้องครับ ดังนั้น วันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ จึงไม่ใช่แค่การเลือกตั้งธรรมดา แต่เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของสังคมไทยในหลายมิติที่เกิดขึ้นในวันเดียวกัน ทั้งมิติของตัวบุคคล ที่จะมาบริหารประเทศในอีก สี่ ปีข้างหน้า และมิติของโครงสร้างกติกา ที่จะกำหนดชะตากรรมของประเทศไปอีกหลายสิบปีเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่ดิฉันว่าน่าขบคิดมากที่สุดเลยค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา
ครับ น่าสนใจว่าจะทิ้งท้ายไว้อย่างไร
เมื่อเราเห็นปรากฏการณ์ที่ความภักดีต่อคนดัง ถูกท้าทายในสนามท้องถิ่น ความภักดีต่อตระกูลกำลังพังทลายลงจากภายใน และในขณะเดียวกัน ความภักดีต่ออุดมการณ์กลับกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนคำถามที่น่าขบคิดก็คือ ในการเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้ ความภักดีของผู้คน แท้จริงแล้วมันกำลังย้ายไปอยู่ที่ไหนกันแน่คะ มันยังคงอยู่ที่ตัวบุคคลที่คุ้นเคยพรรคการเมืองที่ผูกพัน หรือมันได้ย้ายไปอยู่กับแนวคิด เรื่องอนาคตของประเทศที่แต่ละคนอยากเห็นอย่างถาวรแล้ว และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความต้องการในระยะสั้น กับวิสัยทัศน์ในระยะยาวของผู้คน อาจจะไม่ได้ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน